ทำไมต้องเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในออนไลน์ ในเมื่อวันนี้ธุรกิจของเราในออฟไลน์ก็ดีอยู่แล้ว ลูกค้าก็เยอะอยู่แล้วนะคะ ทุกคนคะวันนี้เนี่ยต่อให้ธุรกิจของเราดีอยู่แล้ว แต่โลกเปลี่ยนไปในทิศทางไหนเราก็ต้องไปทางนั้นค่ะ ในปี 2023 ถ้าเราอยากให้ธุรกิจของเรามารันอยู่ในออนไลน์ และมีรายได้ผ่านทางออนไลน์ก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ถ้าคุณไปเริ่มต้นปีหน้าคุณก็จะช้าไปอีกนะคะ แล้วเหมือนบางคนเนี่ยรู้ว่าออนไลน์มาเป็น 10 ปีแล้ว แต่บางคนไม่เริ่ม แล้วพอวันนี้เนี่ยก็เห็นว่าหลายธุรกิจมาอยู่ในออนไลน์ มีรายได้มากมายนะคะ บนออนไลน์ แต่หันกลับมาที่ตัวเราเรายังไม่ได้เริ่มเลย เหมือนกันกับวันนี้ถ้าเราไม่เริ่มต่อไปในอนาคตเราก็มีหน้าที่แค่นั่งมองคนอื่น แล้วก็สั่งซื้อสินค้าจากคนอื่นอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ธุรกิจของคุณจะไปในทิศทางไหนอยู่ที่ตัวคุณค่ะ เลือกที่จะเอาตัวเองวางไว้ที่จุดไหนบนออนไลน์นะคะ เริ่มต้นวันนี้สำเร็จวันนี้ค่ะ ครูผึ้งเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ